นี่คือนี่คืออันนี้ What's the name of that mountain?
Widodaren Hill.
วิทูตาเลนเห็นไหมนี่คือตรงนั้น
ที่เราเดินทางกันที่อินโดนีเซียมันเป็นเพราะงานฟิล์มกระจกครั้งที่ สาม อยู่ที่หอศิลป์กรุงเทพ ชื่อ Circles of Centers ในงานเนี่ยถ้าเข้าไปถึงข้างหลังของงาน มันจะมีสีภาพที่หลายคนบอกว่าเขาไม่เคยเห็นภาพเหล่านี้ เนื่องจากภาพนี้สถานที่ไม่เหมือนเมืองไทยเลย คือแบบมันอยู่ใน desert เลยทะเลทรายเลย อันนี้คืออะไร แล้วเข้าไปดูเหมือนคำอธิบายก็เขาบอกว่าอินโดนีเซีย นี่คือภูเขาไฟ Bromo ภาพนี้มันคือจุดเริ่มต้น นี่คือภาพที่จะดึงเรื่องราวออกมาเล่าให้คนฟัง มันคล้ายๆกับเราดึงภาพมาดูอีกรอบหนึ่งอะเสี้ยววินาทีอันนี้ก็จะกลับมามีชีวิตอีกรอบหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นนะท่านเสด็จประพาสครั้งที่สอง เพราะหลังรศหนึ่งหนึ่งสอง ท่านก็เสียใจมากเลยแอนท่านก็เริ่มซึมเศร้า หมอก็บอกว่าเพื่อที่จะผ่อนคลาย เดินทางเพื่อบอกผ่อนคลาย เดินทางเพื่อมีความสุข เดินทางเพื่อที่จะ take care ตัวเอง แต่จริงๆ คนเราก็มีหลายเหตุผลในสิ่งที่เราทำมันไม่ใช่แค่ว่าเราความเพราะหนึ่ง เราทำเพราะมันมีหลายปัจจัย ก็คือท่านก็เป็นนักผจญภัยแอนท่านก็เป็นคนที่ชอบหาความรู้ เพื่อที่จะกลับมาสร้างประโยชน์กับเมืองไทย แต่สองนี่คือความเห็นส่วนตัวนะ คิดว่าท่านก็อยากไปเห็นอะไรที่คล้ายๆกับแตกต่างกับวัฒนธรรมตัวเอง หรือหาวัฒไปเห็นวัฒนธรรมที่อยู่ห่างไกล และดูความเชื่อมโยงระหว่างวัฒนธรรมนั้นกับวัฒนธรรมของท่านเอง อีกเหตุผลหนึ่งคืออยากเดินทางไป <laughs> เอกคือว่าอยากไปภูเขาไฟ Bromo มานานแล้วบอกว่าไปเถอะไปกันเถอะไปเที่ยวกันไปทำงานไปเที่ยวกันเถอะ
เราเพิ่งมาถึงเขาเรียกว่าโยชาคาตาสนามบินโยชาคาตา
ซึ่งในจังหวัดยอกยาการ์ตาเองเนี่ยก็จะมีภูเขาไฟเมราปีนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในภูเขาไฟในอินโดนีเซียที่ยังปะทุมากที่สุด
ซึ่งหลังภูเขาไฟปะทุอ่ะเขาต้องหารายได้ เพราะหลังจากนั้นไม่มีอะไรเหลือเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็ทำขึ้นมาคล้ายๆกับเป็น adventure tour คือเป็นการนั่งจี๊ปไปดูภูเขาไฟก็ไปเดิน hiking เล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะดูเส้นทางที่ลาวามัน flow ซึ่งตอนแรกคิดว่ามันเป็นแม่น้ำที่แห้งไปสรุปว่ามันไม่ใช่มันเป็นทางของลาวา ซึ่งเขาบอกว่าทำลายทุกอย่างหมดเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือบ้านต่างๆที่มันพังไปเขาเอามาปรับเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นหลักฐานของชีวิตที่เคยอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ แต่ที่น่าสนใจการที่มีภูเขาไฟอยู่ตรงนั้น มันไม่ใช่แค่โหดอย่างเดียว เพราะมันก็ให้กับเยอะมากเลย เพราะว่าดินน่ะมันดีมาก ดินมันอุดมสมบูรณ์มากเลยนะ นี่คือเหตุผลที่เราจะมีเหมือนเมล็ดกาแฟหรือจะมีการเกษตรที่สมบูรณ์มากเลย เพราะว่าดินน่ะมันดีมาก ซึ่งคลิปนี้เขาก็ทำให้มันจบแบบนี้ไม่ได้ เขาก็ให้ปิดท้ายด้วย adventure เขามีให้เลือกเนี่ยระหว่างสงบ สนุกดี และ intense คิดว่าถ้าจะเรามาถึงแล้วก็ให้เต็มที่สิ เราเราไม่ควรทำอะไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เราควรจะทำร้อยเปอร์เซ็นต์ตลอด เอ็นจริงๆก็ควรจะคิดก่อนนะ ก็ตอบว่า intense แต่พวกเราค่ะ ก็ถือว่าเบาดีนะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเราถึงจุดนี้แล้ว ถ้าจะทำอะไรเราไม่ควรทำอะไร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วควรจะทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลย เพราะว่าไม่อยากผิดหวังอะไรเลย ถ้าจะทำอะไรก็จะทำให้เต็มที่หมด แม้ว่าเราอาจจะกระเด็นจากรถก็แล้วแต่ก็จะไม่เป็นไร แต่ข้อดีคือจะตายโดยวิธีที่สนุกมาก ตอนไปโดนแดดไปโดนแบบน้ำก็กลับไปไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ไม่ได้สบายตัวเลยจำได้ว่าไม่สบายตัวจำได้คืนนั้นน่ะตอนคืนตื่นขึ้นมาไม่รู้จะทำยังไงเปิดคุกกี้เขาทำคุกกี้อยู่ในห้องเขาบอกว่า freshly baked ทานหมดเลยทานขนมไปหมดเลยตีสองตื่นมาอีกไม่มีแรงที่จะลุกจากเตียงเลยแต่พวกเราก็ต้องเดินทางต่อไปอีกก็คือเดินทางไป Mount Bromo
หลังจากภูเขาไฟเมราปีเนี่ยเราก็ได้เดินทางผ่านจังหวัดสุราบายาค่ะ แล้วตรงต่อมาที่ภูเขาไฟ Bromo เลย
ตีสองยี่สิบก็เหมือนก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนตีสองครึ่ง
เพราะว่ามันมืดเหมือนตีห้านะ
มืดเหมือนสี่ทุ่ม
เพราะว่าเวลามันมืดแล้วยังไงก็เหมือนกัน
ซึ่งตอนนี้ที่มีเหมือนเป็นควันพุ่งออกมานี่คือเขาบอกว่าเป็นมัมโบรโม
อืม
ซึ่งถ้าดูจากมุมนี้ดูเล็กเนี่ย
ใช่ค่ะดูไม่อลังการเหมือนที่เขาบอกเลย
ดูไม่อลังการ ที่อลังการคือเขาพระสุเมรุเดี๋ยวต้องรอให้พระอาทิตย์ขึ้น ตอนนี้ใครจะพูดความจริงก็กลัวว่าอาจจะเนื่องจากดูเหมือนอากาศไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ ดูหมอกมา ก็จะไม่รู้แต่คิดว่าว่ามันเราก็ซึมซับอย่างเดียว
แต่ถ่ายรูปมาเห็นเป็นหมอกๆก็สวยไปอีกแบบ
It's quite small. The uh, the actual Bromo is like flat. เอ้เขาบอกว่าภูเขาต่างๆที่เราเห็นอยู่หน้าเราอ่ะ มันมาจากการที่โบรโมอ่ะเหมือนคลอดลูกออกมา <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงไม่ใช่ ก็คือแบบปะทุออกมาก็จะเกิดภูเขาต่างๆที่เราเห็นอยู่ ซึ่งข้างหน้าก็จะมีภูเขาปะถก ซึ่งรัชกาลที่ ห้า เองบอกว่าถ้าเราขี้เกียจนิดนึงอ่ะ เรามักจะจบตรงนี้ โอ้ยเจอแล้วนี่คือภูเขาไฟโบรโมแล้วนะ ท่านรับสั่งบอกว่าขี้เกียจแล้วจะจบอยู่ตรงนี้ แต่จริงๆภูเขาโบรโมต้องต่ออีกนิดนึง และจะอยู่ข้างหลัง นี่คือนี่คืออันนี้ What's the name of that mountain?
Widodaren Hill.
วิทูตาเลนคือถ่ายจากข้างล่าง นี่เห็นไหมนี่คือตรงนั้น
เดี๋ยวเราต้องไปก๊อปเฟรม
เดี๋ยวเรากรอบเฟรม
อืม
ก็ขอเขาแล้วขอให้แบบเขาเตรียมแบบมาแคระ
อืม
เพราะว่าทุกคนทราบว่า ดิฉันไม่ชอบหิมะขนาดใหญ่เพราะมันน่ากลัวอย่างยิ่ง
แล้วเราเปลี่ยนเป็นจี๊ปไปเลยได้ไหมในยุคนี้
เราก็ไม่ได้ลืมที่จะทาปากสีแดงนะ เพราะอันนั้นลืมไม่ได้ เพราะอันนี้คือชีวิตของเราเราตื่นมาด้วยสีแดงของปากเนี้ย ก็พูดจริงๆว่าพยายามที่จะถ่ายภาพเท่ๆแบบท่านถ่ายภาพที่เหมือนยืนอยู่หน้าภูเขาบนม้า มีผ้าอยู่ตรงนี้ทำตาเป็นแบบนี้ตอนเห็นภาพนี้มันทึ่งมากเลย ไม่คิดว่าท่านจะจะไปไกลถึงขนาดนี้ ว่าท่านจะส่งมาเอง ว่าท่านจะอยู่ในสถานที่ที่สมัยนี้ยังเข้าถึงยากเลย เนื่องจากมันเป็นทะเลทราย ตอนเดินเท้ามันจะทรุดลงไปนิดหนึ่ง ซึ่งรัชกาลที่ห้ากล่าวถึงเรื่องนี้นะ คือมันดูเป็นทางลาบ แต่มันจะจริงๆมันค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นตอนเริ่มขึ้นเขาแล้ว เขาก็สร้างเป็นบันไดขึ้น ซึ่งน่าจะประมาณ สองร้อยห้าสิบ ขั้น โอ้ไม่มีการกั้นเลย มุมตรงขวามันจะสวยมากเลย เพราะไม่มีใครไปเลย มันจะเป็นเหมือนทางเดินที่ค่อนข้างแคบมากเลย ถ้าเดินไปจะเห็น perspective ของการโค้งของภูเขาไฟ มันสวยงามมากเลย ตอนไปชอบมากเลย เพราะมันจะเรียกว่าตอนถ่ายรูปมันจะมี texture เยอะ ซึ่งตอนเข้าไปไกด์เขาก็อธิบายว่า Bromo จริงๆอ่ะความหมายของ Bromo มันมาจากที่ประทับของพระพรหมเป็นคติความเชื่อของฮินดู เขาถือว่านี่เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ พื้นที่สุดท้ายที่พระพรหมอ่ะปฏิบัตินั่งสมาธิ ถ้าเป็นเทียบกับศาสนาพุทธน่ะก็คือก่อนที่จะตรัสรู้
หลังจาก Bromo เนี่ยเราก็จะเดินทางไปที่คาวาอิเจียนค่ะ
คือตอนนั้นน่ะเข้าใจนะว่าท่านแค่ไปโชชะค่ะท่านไม่ได้ไปเมืองนี้ แต่จากภาพอยากไปมากเลย มันคือ Ijen Crater
ซึ่งเป็นหนึ่งในที่ที่มีความโด่งดังเนื่องจากว่ามี Blue Fire หรือไฟสีฟ้า ซึ่งที่อินโดนีเซียนะคะ เป็นหนึ่งในไม่กี่ที่ในโลกที่ยังมีปรากฏการณ์ธรรมชาตินี้นะคะ
นี่คือเหตุผล แต่ถ้าเราจะอยากไปดูแสงฟ้าอันเนี้ย รู้เปล่าเราต้องตื่นกันเมื่อไหร่ ตื่นเที่ยงคืน เดินกันกลางฝน ฝนหนักมากเลย เดินกันแบบเดินกันหลายชั่วโมงมากเลย แต่เนื่องจากเป็นภูเขาไฟมันจะสูง มันจะชันมากเลย ตอนเดิน มันมืดสนิทก็เดินไปก็ต้องรีบเดิน ถ้ามองไปไม่ทันก็จะมองไฟสีฟ้าไม่ไม่ได้ เราก็รีบแบบพุ่งขึ้นไป
ตอนนี้เป็นไงบ้างคุณหมอ
ก็โอเค
อืม
ตอนถึงจุดข้างบนสุดก็ทางลง เริ่มลงกัน โอ้โห มันยากมาก Sorry <laughs> ทางลงมันจะประกอบด้วยหินทั้งหมดเลยไอ้มันชันมากไอ้ทางเดินก็แคบมาก คนที่ไกด์เขาจับแขนไอ้เขาบอกว่าระวังนะ ถ้าเราออกจากพื้นที่เราจะตกลงไปในภูเขาไฟ <laughs> ซึ่งก็เดินไปลมก็แรง ไอ้ทุกคนก็อยากรีบลงไปดูแสงฟ้า ไปถึงสถานที่อ่ะมันก็อลังการมันสีฟ้าจริงๆมันคือมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เพราะว่าคนเยอะมากเลย เขาก็จะตั้งชื่อเฉพาะกลุ่ม ซึ่งกลุ่มของอินโดเขาเรียกว่า Banana
Okay guys, come here, come here. Banana, banana.
มีฝรั่งเยอรมันเขาเรียกว่าเป็น Adidas และเราก็ถามไกด์ว่าพวกเราชื่ออะไรกัน เขาก็บอกว่าไม่มี เราก็ตั้งชื่อให้บอกว่าขอตั้งชื่อ
แล้วคุณใหม่ตั้งชื่อว่าอะไรครับ
หมูเด้ง เหมือนเดี๋ยวเขาพูดใหม่ หมูเด้ง เพราะว่าในวัฒนธรรมในภาษาของบาฮาซาอินโด เขาชอบมีมันแปลกมากหรอเรือ ก็คือขาขึ้นไปกลุ่มหมูเด้ง ก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ก็เลาะไปเรื่อยๆ แต่คนมันเยอะ ตอนถึงเขาบอกให้รอข้างบน รอให้พระอาทิตย์ขึ้นเพื่อที่จะดูทะเลสาบ แต่เนื่องจากฝนตกหนัก หมอกเต็มเลย คือไม่มีความเป็นทะเลสาบอะไรเลย มันเหมือนเราอยู่ในความฝัน มันคือไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้น มันขาวหมดเลย ไอ้ที่ชอบมากเลยคือมันเป็นสัญลักษณ์ของ ของความว่าง คือสีขาวก็เป็นสี ความเงียบก็ศักดิ์สิทธิ์ เราปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ปล่อยมันไป นี่คือเป็นการที่เราสงบสุด นี่คือเหตุผลที่ชอบวันนั้นมากเลย คล้ายๆกับงานเราชอบพูดนะ กับคนที่มาชม ไม่รู้ว่าตนเองอยู่ที่ไหน ไร้พิกัด ไร้เส้นเขตแดง ไม่ว่าเราจะอยู่ไหนก็ตาม ก็รู้สึกถึงความคุ้นเคย ความศักดิ์สิทธิ์ของพื้นที่นี้ ถ้าถามว่าผิดหวังก็คือโกหก ถ้าพูดว่าไม่ได้ผิดหวัง แต่ตอนนั้นนะรู้สึกว่ามันสวยมากเลย แม้ว่าจะไม่ได้เห็นทะเลสาบ แต่มันเป็นสิ่งที่รู้สึกจริงๆ ตอนอยู่ในพื้นที่ตรงนั้น This is emptiness.
Careful, don't touch, yeah? Because very, very toxic, okay?
หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก Cannot breathe.